ทางการอินเดียประกาศเริ่มมาตรการสุ่มตรวจโควิด-19 สำหรับบรรดาผู้โดยสารขาเข้าจากต่างประเทศที่สนามบินทุกแห่ง พร้อมออกคำสั่งให้รัฐต่างๆทั่วประเทศ ยกระดับมาตรการตรวจหาเชื้อโควิด-19 และสอดส่องสายพันธุ์ใหม่ โดยให้จัดส่งตัวอย่างผู้ติดเชื้อใหม่ไปยังห้องแลบศึกษาจีโนม โดยมาตรการเหล่านี้มีขึ้นหลังจากที่มีตัวเลขของผู้ป่วยโควิดในจีนเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทางนี้ทางด้านรัฐมนตรีสาธารณสุขอินเดียเปิดเผยว่ามาตรการใหม่นี้ได้เข้าต่อที่ประชุมรัฐสภาแล้ว พร้อมขอความร่วมมือประชาชนสวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะและรักษาระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัด พร้อมหลีกเลี่ยงไม่ไปร่วมงานที่มีคนรวมตัวกันจำนวนมาก เช่นงานแต่งงานหรือการชุมนุมทางการเมืองและสังคม ตลอดจนการเดินทางไปต่างประเทศ แม้ว่ารัฐบาลจะไม่มีประกาศข้อบังคับในเรื่องนี้ออกมาก็ตาม และรัฐบาลอินเดียยังไม่มีแผนระงับเที่ยวบินจากประเทศที่กำลังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงระลอกใหม่ก็ตาม ทั้งนี้ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของอินเดียระบุว่าค่าเฉลี่ยการยืนยันผู้ป่วยโควิด-19 รายวันอยู่ที่ 153 คน และตอนนี้มีสถิติผู้ติดเชื้อยังคงต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีกอย่างน้อย 3,402 คน